สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการเมืองคือการสแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักสแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คือบอำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพักการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทาสักจิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่จะนําเสนอเป็นเรื่องของรถถังวิ่งว่อนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวให้สัญญาณครับปืน4ระวังห้าสี่งางหนึ่งยิงข่าวนี้เอางเนี่ยถ้าอยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้นถ้าถ้าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น น้อยกว่าเหรออันตรายนะเนี่ยจะบอกให้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะมันยังไงมันก็ต้องผ่านด่านพระอ,อรหันต์ประเทศนี้เขาดีไซน์ออกมาแล้วว่าประชาธิปไตยอันมีพระมาหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นหมายถึงพระมาหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุดแล้วลุงน้องของพระมาหากษัตริย์ก็คือสอบอและทหาร การเลือกตั้งของประชาชนเป็นแค่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของเจ้านะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากเลยถ้าุ่งนี้โหวตแล้ววิทาพิธาไม่ได้เป็นนายกก็อย่าไปเสียใจเรื่องมันก็เป็นเช่นนี้นะครับนะครับเราก็ต้องอยู่ต่อไปก่อนหน้านี้กองทัพบ,บกนะครับก็ได้มีการแจ้ง ว่าจะเป็นการซ้อมรบร่วมระหว่างสหรัฐอเมริกากับกองทัพบ,บกนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่21เดือนกรกฎาคมบังเอิญก็เป็นช่วงระยะเวลาที่มีการบวชนายกรัฐมนตรีในช่วงวันที่13และเข้าวางไว้วันที่19-21อีกนะครับทำให้สถานการณ์ข่ภวายย0่สิทำให้สถานการณ์ออ 20, รตอนนี้เนี่ยรถถังวิ่งวอดเมือง ในขณะที่พี่แอดคาราบาลเขาออกคลิปเลยนะลากยาวบอกว่าไม่ใช่เป็นการให้เฮ่เองเดียวแต่ต้องให้คอไปด้วยนะฮะหลังจากที่เขาไม่ต้องการที่จะเอาสม้มในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ปกติไหมผมเรียนหุ้นส่วนว่าสถานการณ์ไม่ปกตินะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะเพราะตอนนี้เข้าองค์ประกอบแล้วถามว่าเข้าองค์ประกอบการรัฐประหารไหมถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมาในระยะเวลา90ปีนะครับก็เข้าองค์ประกอบนะครับเรื่องของต้องการล้มล้างการปกครองนะครับดูหมิ่นเหยียดยามอาฆาตมาัดลายสถาบันประมาัตริส์นที่เป็นปัจจัยใหญ่เลยในการรัฐประหารทุกครั้งที่ผ่านมานะครับคราวนี้ก็เข้าองค์ประกอบละและมีการขู่ที่จะก,ก่อการจลาจล ขู่ที่จะก่อการร้ายมีการขู่ที่จะสตรายหยุดงานไม่ยอมรับมติก่อจะก่อความวุ่นวายถ้าก่อเมื่อไหร่แน่นอนทนะหารก็จําเป็นจะต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ต้องยอมรับว่าระทึกนะระทึกมากๆเลยถ้าสมมุติสมมุติเฉยๆนะไม่รู้มีหรือเปล่านะถ้ามีการยึดอํานาจขึ้นมาหนีไม่พ้นนะนักการเมืองแต่ละตัวแต่ละคน ที่คนล่างตะมูงเขาเขียนเป็นเป็นจำนวนสอสอจำนวน500คนจากเดิม450คนเขาใส่เป็น500คนเพื่อหเห็นถึงสภา500ที่เป็นโจรเข้ามาปล้นภาษีของประชาชนแน่นอนนะคนจำนวนหนึ่งจะถูกจับกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งในอดีตที่ผ่านมามีประวัติศาสตร์ชัดเจนสิ่งนี้อยากให้เกิดไหมผมไม่อยากให้เกิดแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลอยู่ที่การกระทําของนักการเมืองและการกระทําของพรรคการเมืองถ้าสร้างความไม่สงบหลอกลวงประชาชนเด็กนิสิตนักศึกษามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อแย่งอํานาจกันนะโดยใช้นักการเมืองใช้พรรคการเมืองที่รวมกันแล้ว ไม่หนึ่งไม่ถึง1,000คนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือแล้วใช้เด็กและเยาวชนเป็นเครื่องมือใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือแน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการเมืองคือการสแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักสแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คือํอำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพักการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับ เมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถวายพระพวรว่าร่างคุณเกลงทวันสุรชาชายสูงเจริ um ยำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครแผ่นดินไทยในรัชสกางขีสิบทรงอุทิศเพื่อปวง สื่อสานงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธามีใจเมืองเป็นสูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระพราชพิธีปรมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระนมรนทรรามาธิบดี ศีสินมหาวชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูณ์อดุลยเดชสยามมินทราธิเบตรราชวรโรดมบรรมมนาธบพมิตพระวชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวโอเดชะตาตรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังกรมโพ่พระบาทมีนำาชาคนไปราสุดอนเดือดร้อนนะแห่งบุญใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตาทรงเป็นกษัตริย์จอมพับเพียงไกรทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้ ร่วงใจของไทยประชาคงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนือยิ่งสิ่งใด เจริญยิ่งยืนนาน